มาครับวันแม่
แล้วล่ะ
แม่มาขอพรแม่แล้วก็ผมพี่น้องไป
เดี๋ยว
เดี๋ยวไปเร็ว วันนี้วันแม่มาขอพรแม่นะครับผม สบายดีวันแม่
ก็ว่าจังซี่คือว่าทางนี้ไปไทยสิ
นะครับ
เห็นเลย
เรียนเอา
ถูกวันแม่12 สิงหาคม
สา ธุ ลูกมา ขอพรจากแม่วันแม่วันที่12 สิงหา ให้ลูกหลับลูกรวยลูกเจริญเจริญ อยู่ดีมีแรงทำมาค้าขึ้น
ขอให้แม่อยู่ดีมีแรง
บ่ได้บ่ได้ก็อย่าเจ็บอย่าปวดหายทุกข์หายโจนหายเจ็บหายไข้หายพยาธิโรคาเด้อลูกเด้อ ขอพร
สาธุสาธุสาธุ
เอาแม่แม่แม่บ่เอา
เอาคือเก่านั่นล่ะ
บ่แม่เอาขึ้นให้ลูก
มันเป็นมาเห็นหนังแม่
เอาขึ้นให้ลูก
เป็นแม่
สาธุครับผม
ขึ้นให้ลูก
องศาใหม่เอาขึ้นเนาะ
ครับใส่ไว้ใส่ไว้ใส่กัน
ดีแม่ทุกคนนำไปด้วย
น้องไอ้นี่น้องไอ้